อัจฉราพรเผยเหตุวอลเลย์บอลหญิงไทยฮืดจับกว่าจะชนะเวียดนาม คว้าทองซีเกม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ อัจฉราพรคงยศดาวตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาเปิดใจหลังเอาชนะทีมชาติเวียดนาม คว้าเหรียญทองซีเกมส์ 2023 ควันหลงหลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไป 3-1 เซต 25-17 21-25 32-30 และ 25-21 คว้าแชมป์ซีเกมส์หนนี้ได้สำเร็จ และเป็นแชมป์สมัยที่ 16 ของพวกเธอ หลังจบเกมอัจฉราพรกล่าวว่าเป็นเกมที่ยากมากค่ะ เพราะทีมเราก็กดดันตัวเองค่อนข้างสูง คู่แข่ง relax กว่าเรา ต้องยอมรับว่าเขาทำการบ้านมาดี ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเรา ถึงวันนี้เราจะชนะ 3-1 ก็อาจจะมีหลายคนที่ไม่ถูกใจผลงานของเราในวันนี้ แต่เราก็พยายามอย่างเต็มที่ พยายามควบคุมเกม ควบคุมตัวเอง มันอาจจะผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่สำคัญของเรา เพราะเป็นครั้งแรกที่เรามีเวลาซ้อมค่อนข้างน้อย รวมถึงอะไรหลาย ๆ อย่าง มันทำให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นได้ค่ะ ด้านโค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนของนักตบลูกยางสาวไทย ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ก็เวียดนามเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และเขาก็มาดีมากๆ ส่วนเราเองก็มีข้อผิดพลาดในระหว่างเกม แต่สุดท้ายเราก็สามารถกลับมาเอาชนะได้สำเร็จ ผมก็ขอขอบคุณนักกีฬาทุกคน ขอบคุณทีมงาน กองเชียร์และแฟนๆที่อยู่ไทย พวกคุณมีส่วนกับความสำเร็จในครั้งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ